ให้ด้วยใจแอบแอบ เอาสิแอบให้หยัง พิมพ์มาคุยตัวเนาะ บ่มีแนวคุยเด้นี่ พี่ทิพย์ก็ให้กำลังใจมานะคะ เข้าใจขอบคุณนะครับ พี่เจ้าพญาสาวเราใต้นะคะ ให้หัวใจสีแดงนะคะ พี่เจ้าพญาทำมีหลายบ้านเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเข้าใจนะคะ จากน้องหวาน กำลังใจจากพี่ทิพย์นะคะ สวัสดีค่ะ คุณลาดใจจากน้องหวานนะคะ ขอบคุณนะคะน้องชายกำลังใจรัวๆเลยนะคะ พี่สาวกมลรัตน์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะให้กำลังใจนะคะ พี่สาวนะคะ กำลังใจจากน้องชายขอบคุณครับรันใจสวัสดีทุกท่านครับ กมลรัตน์นะคะ จากพี่ทิพย์ออฟนะคะ จากพี่เจ้าพญา น้องสาววีบนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่สาวกมลรัตน์ขอบคุณที่แม่ให้กำลังใจนะคะ พิมพ์บ่ทัน <laughs> พิมพ์บ่ทันเป็นบ่ล้านใจ นั่นแหล้วมีหลายบ้านก็พิมพ์บ่ทันแล้ว มีบ้านเดียวพิมพ์ทันอยู่เด้ ขอบคุณนะคะ พี่ออมนะคะกำลังใจตั้งแต่ต้นไลฟ์นะคะ จนลงไลฟ์นะคะ พี่ออฟ กำลังใจจากน้องหวานพี่ทิพย์นะคะ จากพี่สาวกมลรัตน์ออฟนะคะ จากพี่ทิพย์นะคะล้านใจนะคะ จาก พี่ <coughs> พี่กมลรัตน์นะคะ พี่มดนะคะ พี่มด <laughs> ขอบคุณนะคะ มาให้อีกรอบนะคะ พี่มด <laughs> แต่มี นานขึ้นไลน์นะคะทำผิดพลาดนะคะ ต้องขึ้นใหม่นะคะ พี่มดขอบคุณนะคะแวะมาให้กำลังใจ เจ้าพญานะคะ จากพี่ทิพย์พี่มดให้กำลังใจจอใจให้กำลังใจมาขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ พี่ทิพย์กับพี่มดนะคะกำลังใจจากพี่มดคุณออฟนะคะ จากพี่สาวกมลรัตน์นะคะ พี่กมลรัตน์ครับจากร้านใจนะคะห้าสิบห้าขอบคุณนะคะลืมห้าสิบห้าโอ้ได้ลืมห้าสิบห้าแล้วเหรอคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ทีมงานน้องจอบนะคะ ทีมงานมาด้วยใจนะคะ พี่ทิพย์ น้องหวานก็ให้กำลังใจมาขอบคุณนะคะ สวัสดีคุณมดนะคะ จากน้องหวานร้านใจนะคะ จากพี่ทิพย์นะคะ คุณทิพย์สวัสดีครับนะคะ จากพี่มดนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจ พี่ๆท่านใดมีธุระก็ออกไปทำธุระได้นะคะ ไม่ต้องอยู่จนลงไลฟ์นะคะ <laughs> คุณทิคุณทิพย์สวัสดีครับ จากพี่มดนะคะ ร้านใจจากพี่ทิพย์นะคะ มดมดนะคะ จากพี่สาวกมลรัตน์ สาวลาวใต้จากพี่ทิพย์สาวลาวใต้จากพี่สาวกมลรัตน์นะคะ บ้านนี้หัวใจเยอะ <laughs> ใช่ไหมน้องหวานหัวใจเยอะใช่ไหมบ้านนี้ ขอบคุณนะคะ น้องหวาน น้องเดินไปวันละก้าวกินข้าววันละคำส่งก็ Channel สวัสดีครับ พี่วิพลสวยนะครับ ขอบคุณนะครับ น้องชายนะคะ มาให้พี่สาวมาให้กำลังใจพี่สาวหลายบ้านเลยนะคะ น้องชาย สีขาวในจานคือ <laughs> คืออะไรจ๊ะ มันแก้วนะคะ มันแก้วนะคะ พี่สาวกมลรัตน์เป็นมันแก้วนะคะ สีขาวๆหวานนะคะ พอดีเลิกงานมาเห็นเขาเอามาขายนะคะ ไม่ค่อยได้กินก็เลย <coughs> เอามาให้เพื่อนๆกินด้วยนะคะ พี่สาวกมลรัตน์ คุณกมลรัตน์สวัสดีครับนะคะ จากพี่มด สวัสดีคุณกมลรัตน์นะคะ จากน้องหวาน เอาที่สบายใจมาฮะ เอฟ ซี มาด้วยใจห้าสิบหกครับ ขอบคุณนะครับ เอาที่สบายใจ น้องสองก็คนรอไว้ไหวนะคะ จากพี่สาวกมลรัตน์นะคะ น้องหวานก็ให้กำลังใจมากอดกอดขอบคุณนะคะ น้องหวานช่างโจอยู่ใสเอื้อยคือบ่เห็น รอบนี้ยังบ่เห็นช่างโจอยู่ เห็นแต่ทีมงานมาด้วยใจนะคะ พี่สาวกมลรัตน์